เงินก้นถุงนะ นี่ เรียงแถวนะ เรียงแถวเข้ามา จะได้รับเงินก้นถุงกันทุกคน ได้รับความเมตตาจากพี่โยมดาวนะ เจ้าของธุรกิจร้านอาหารโคราชนะ เป็นเงินก้นถุงทุกคนเข้าแถวนะ ถ้าอาจารย์จะหว่านเดี๋ยวมันจะเข้าเบ้าตาโยมนั่นแหละนะ ก็เลยไม่อยากจะหว่าน หรือใครอยากจะลองไหม อย่าท้า อย่าท้านะ อย่าท้า ฉะนั้นให้เข้าแถวกันนะ อันนี้ถือว่าเป็นเงินก้นถุงที่โยมพี่ดาวสะสมไว้ทั้งปีนะ และมอบถวายให้อาจารย์ อาจารย์ก็เลยจะมามอบให้กับญาติโยมเป็นเงินก้นถุงนะ อย่างนี้เป็นต้น ต่อจากนี้ไปฟังโอวาทหรือความในใจของท่านอาจารย์หมู เจ้าอาวาสวัดป่าพระอาจารย์มั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าวนะ ปีนี้ท่านได้มาจำพรรษาเป็นการพักผ่อน เป็นการพักผ่อนจากญาติโยมสักเล็กน้อยนะ ไม่เกิน 10 นาที
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ครับ
ดังๆ หน่อย
สุดแล้วครับ <laughs> แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธา อันคณะเจ้าภาพทั้งหลายที่มารวมกันในสถานที่ตรงนี้ นี่คือพุทธศาสนา พุทธศาสนาที่เราได้รู้จัก แล้วก็ได้ยินชื่อว่าพุทธศาสนา แต่ในพุทธศาสนานั้นนะ เป็นหลักยึดเหนี่ยวของจิตใจของเราที่เราเกิดมาเราก็ได้ยินว่าพุทธศาสนา พุทธศาสนา แต่ในพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาทำบุญกฐินเนี่ย เริ่มต้นเราตั้งจิตตั้งใจจะทำโรงทานนะ เก็บรวมจตุปัจจัยเพื่อจะมาในงานวันนี้ ต่างคนต่างมา มาเจอกันก็รู้สึกจิตใจปีติเบิกบาน สนุกสนาน พูดกันเฮฮา อันนั้นคือความสุขอย่างหนึ่ง แต่ทีนี้ในพุทธศาสนาอยากให้เรารู้จักความสุขที่ไม่ใช่ความสุขแบบนั้น ตอนนี้เราก็นั่งนิ่งๆ เงียบๆ ดูนะ นั่งนิ่งๆ แล้วก็ทำใจให้มันสงบ ความสงบที่เรา ไม่ได้ยินอะไร นี่คือความสงบทางหู แต่ถ้าจิตใจของเรานั้นสามารถซึมซับ เอาความรู้สึกเงียบๆทางหูนั้นซึมเข้าไปถึงใจของเรา ใจสงบ นี่แหละคือความสุขของพระพุทธศาสนาที่ เราวิ่งออกจากความสุขของจริง ไปหาความสุขที่เป็น ความสุขภายนอก บางครั้งก็ต้องเสียทรัพย์จำนวนมากเพื่อจะให้ความสุข บางทีต้องเดินทางด้วย ค่าเครื่องบินไป เป็นหลายแสน แต่ไม่รู้จักว่าความสุขที่ อยู่ในตัวเองก็คือความสงบนั้น เราไม่เคยทำให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นข้อบ่งชัดเจนคือคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้เรา เข้าถึงความสงบ หาความสงบให้เจอแล้วเราจะเจอความสุข เหมือนที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ที่เรากำลังได้รับอยู่ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนา ที่มีชื่อว่าพุทธศาสนานั้น ก็คือไตรสรณคมคือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธคือพระพุทธเจ้าพระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์คือสาวกที่ มีจิตใจเลื่อมใสแล้วออกบวชประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าสาวกของพระพุทธเจ้าจะเป็นสมมุติหรือว่าเป็น อริยะก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าพระสงฆ์ทั้งนั้น นี่คือหลักจิตหลักใจเป็นศูนย์รวมของคนพุทธศาสนาคนในพุทธศาสนา อย่างที่เรามารวมกันในวันนี้เนี่ย ต่างคนก็ต่างอยู่ ต่างถิ่นแล้วก็มารวมกันเพราะอะไรเพราะเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมความดีความงาม เรามารวมกันเนี่ยมีแต่มาทำคุณงามความดี ไม่เหมือนที่อื่น นะถ้าหากเป็นสนามสงคราม ถ้าหากไปรวมกันแล้วมันจะตาย นะ ทีนี้เรามาอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่แบบเป็นชนชั้นที่จุด เริ่มต้นของเผ่าพันธุ์คนฉลาด อาตมาเคยไปที่ออกฟอร์ด ไปดูสถานที่ตรงนั้นก็เห็นความอลังการ เป็นสถานศึกษาของคนส่วน มากที่ต้องการเข้าไปอยู่ตรงนั้น คือไปร่ำไปเรียนไปศึกษาหาความรู้ ความรู้จากคนที่มาร่ำมาเรียน ได้ความรู้ความเฉลียวฉลาด ไปประกอบอาชีพ บางอาชีพก็อาจจะเป็นอันตรายต่อโลก ก็คือบางทีไปผลิต อาวุธนิวเคลียร์ปรมาณูอะไรต่างๆเพื่อทำลายโลก ความรู้ในศาสตร์ต่างๆที่สอนในออกฟอร์ดนั้น ยังไม่ใช่ที่สุดของชีวิตของสัตว์โลก เพราะฉะนั้นสถานศึกษาต่างๆที่เรามุ่งไปดู หรือคนที่มุ่งไปเรียนแล้วจบมา บางทีไม่ทำให้โลกมีความสุข ไม่ได้ทำให้โลกดีขึ้นแต่ทำให้ทำลายโลกอย่างหาก คือคนฉลาดเนี่ยสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ส่วนตนก็คือความมั่งมีร่ำรวยแต่ทำลายชีวิตคนอื่น ทั้งๆที่เป็นภูมิปัญญาของคนฉลาด เพราะฉะนั้นทุกศาสตร์ที่เราไปเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ย ไม่เห็นศาสตร์ไหนที่จะทำให้เกิดความสงบร่มเย็นมีความสุขเท่าพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราที่ได้มารวมกันตรงนี้ เนี่ยความ ประเสริฐในการมีชีวิตไม่มีอะไรอีกแล้ว อาตมาเคยพูดใน เฟซหากใครติดตามวัดป่าห้วยลาด ก็เคยพูดว่า ชีวิต ก็สำคัญอยู่แต่ธรรมะสำคัญกว่าชีวิต ก็อย่างที่อาตมาได้พูดว่าทำไมคนศึกษามีความรู้ความสามารถ หากมีชีวิตอยู่หากไม่ได้ทำ ไม่รู้จักธรรมะไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ ชีวิตนั้นแทนที่จะมีประโยชน์กลับเป็นโทษในชีวิต แต่ชีวิตที่มีธรรมะ มันจึงสำคัญต่อชีวิตของเรา อาตมาจึงบอกว่าสำคัญมากๆสำคัญกว่าชีวิตของเราหากเรามีชีวิตหากไม่ทำคุณงามความดีชีวิตเราจะล้มสลาย ชาตินี้ไม่มีความสุขชาติหน้าก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญ นำชีวิตของเราให้สู่ ปายภพคือภายภาคหน้านั่นเราจะได้เจอคุณงามความดีอย่างที่เราได้ทำปัจจุบันนี้ ส่งผลให้เราเจอแต่ ประโยชน์สุขในภายภาคหน้า อย่างวันนี้เราได้มารวมกันที่นี่ก็อาศัย หลวงพ่อเราคือหลวงพ่อ ติ๊กหลวงพ่อ อุทัยชานุตโม ท่านอาจารย์น้อยมาเป็นหลักจิตหลักใจเป็นศูนย์รวม รวมให้เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญบุญกุศล อาตมาก็ได้มาร่วมมาได้มาเห็นมา สัมผัสความเป็นอยู่ของพวกท่านทั้งหลาย ก็เห็นพวกท่านทั้งหลายนั้นได้มีความอุตสาหะมีจิตใจใฝ่ในบุญในกุศล ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้คิดได้มารวมกันในวันนี้ จงให้ เป็นผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ได้พบได้เจอแต่คุณงามความดีเจอ คุณธรรมนำชีวิตให้ไปเจอ มรรคผลนิพพานในอนาคตการนู้นด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขออนุโมทนา
สาธุ ให้พรแล้วก็จัด
ทำไมเนี่ย ต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำนะ ทำตามพิธีนั่นแหละ กรวดน้ำ อุทิศบุญกุศล บางทีเราไม่ได้พูดถึงการอุทิศ เราก็ลืมไป เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาทำบุญแล้วก็ให้อุทิศบุญกุศลที่เราได้สร้างเนี่ย ให้ไปถึงกับบุพการีผู้มีพระคุณได้รับส่วนบุญที่เราได้ทำนั้นด้วย ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ต่อไปก็ตั้งใจอธิษฐานแผ่บุญแผ่กุศลด้วยกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāle dadanti sabbhaññū vītamaccarā, kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu, vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karoti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddha dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ นุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมะขันธานุภาเวนะ ปิฏกขันธยานุภาเวนะ จินสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัททวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคาภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
ขอเจ้าหน้าที่เรามารับขันน้ำมนต์ อาจารย์หมูพรมน้ำมนต์ให้
โอ้ เดินไม่ไหวแล้ว ปวดขา
อาจารย์น้อยพรม
อาจารย์น้อย
เอามารับขันน้ำมนต์ อาจารย์น้อยนิมนต์พรมน้ำมนต์ หลังจากประพรมน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าแถวทางนี้นะ
มีของแจกด้วยครับ
ไปทางนู้น
เห็นเขามีของแจกเจ้าภาพ ที่ระลึกเจ้าภาพ
รับยันต์
เจ้าภาพ เจ้าภาพ หลวงพ่อบอกว่าไม่รวยเท่าไหร่แต่นี้จะรวยกว่าเดิมนะ อนุโมทนา เดี๋ยวจะรวยขึ้นรวยขึ้น
ถ่ายรูปน้ำมนต์ นะ
อ้าวใคร เจ้าภาพ มีกี่อันเนาะ มีสองใช่ไหม ที่เลิกมีสองใช่ไหม Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
เชิญเจ้าภาพตั้งหัวแถวเลยที่เหลือตั้งหางแถวไปทางโน้นออกทางนี้
เอามารับของที่ระลึก ของขวัญ ของขวัญใครมาวันนี้โชคดี ใครไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้ ถือว่าเราทั้งหลายโชคดีที่ได้มารับของจากหลวงพ่อเป็นของที่ระลึก นำไปเก็บไว้เป็นของขวัญถุง โยมบีมารับไมค์ต่อ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วงต่อไปนะคะ รับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ ขออนุญาตพระคุณเจ้าถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกนะคะ ของงานอภิมหาบุญกฐินในปีนี้นะคะ ใครที่รับแล้วออกมาด้านนี้แล้วก็เลี้ยวเข้ามาอ้อมมาตรงกลางเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มารอถ่ายรูปหมู่ร่วมกันก่อนกลับบ้านนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านเลยเห็นไหมคะ ไม่แห่เราก็มีความสุขใจได้ แล้วก็เป็นประเพณีที่แบบว่านะคะสืบทอดประเพณีแบบพระวัดป่าจริงๆนะคะ แล้วเราก็จิตสงบนิ่ง แถมได้ของที่ระลึกรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงตามกันนะคะ แหมเปิดกระเป๋ากันทั่วหน้าเลยแต่ละคนนะคะ This is the blessing money from the monk to, you know, we believe that it's like a good omen, and it will bring you more money, more luck. And don't go yet นะคะ For those who already ได้สตังค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกหน่อยว่าเราทุกคนได้มาค้ำจุนพุทธศาสนากันในวันนี้นะคะ กับงานอภิมหากุศลกฐิน สามัคคีวัดป่านะคะ เทศรังสีบาร์ทันออนซี เดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านประธานด้วยนะคะ คุณนารี คุณสมชายเมรัตน์ แล้วก็คณะทุกคณะเลยนะคะ เจ้าภาพต้นกฐินทุกต้นเลยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านร่วมกัน แล้วก็คณะกรรมกร กรรมการจิตอาสาทุกคนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกปีเลยจะมีงานปีละเพียงสองครั้งนะคะ ขอน้ำมนต์หนักๆทางนี้หน่อยจ้ะ <laughs> ไม่ต้องเคาะหัวโยม โอ้โห จัดเต็ม กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์น้อยนะคะ แล้วใครว่างมีเวลาก็สลับวันกันไปถวายอาหารเพล ดิฉันได้มาเห็นความจริงนะคะ เช้าขึ้นนะคะ ไม่มีโยมคนไหน แล้วก็โยมอู๊ดนะคะ แล้วก็คณะอีกสองสามคน ฉะนั้นใครว่างก็มาเหตุบุญกันเอานะคะ มาถวายภัตตาหารแด่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็จงสนิทใจจงเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่คุณทำ Believe in who you are and yourself. You are more than enough. It is okay not to be okay. We are not perfect. If we are perfect, we wouldn't be here as a human being. We'll be up as a god and goddess in the heaven. The fact that we are here, we are here to clear our mind, to purify our mind, to do good deed for one another, and to help each other, learning about, you know, each other in terms of respecting, helping, supporting. The Sangha are here to help us, guide us into the right direction, and we are here to support the Sangha. ไม่มีวัดโยมก็อยู่ไม่ได้นะคะ พระไม่มีโยมพระก็อาจจะอยู่ลำบาก เพราะว่าใครจะมาหาข้าวปลาอาหาร ใครจะมา support พระที่ปฏิบัติดีถึง 227 ข้อนะคะ ใครจะอย่างไรช่างเขา เรื่องของเราทำหน้าที่พุทธมามกะให้ดีที่สุดนะคะ และสำหรับท่านที่รับเหรียญไปแล้วนะคะ เหรียญใหญ่เหรียญเล็กก็แล้วแต่นะคะ อย่าเอาไปขายกันนะคะ เก็บเอาไว้เป็นสิริมงคลนะคะ ไม่ต้องไปขายรุ่นต่อๆไปนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเกทับ เธอไม่ได้มาวัดป่าเทศรังสี ปีนี้ฉันได้เหรียญมาสามเหรียญนะ ฉันจะขายให้เหรียญเท่านั้นเท่านี้ อย่าหาทำนะคะ อย่าหาทำ ใครมาใครได้ ใครไม่มาก็อด เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ สำหรับท่านที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรับต้นกฐินท่านแล้วมาอยู่แถวหน้าถ่ายรูป เป็นสักขีพยานว่าวันนี้ 20 ตุลาเราได้มาร่วมบุญสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยกัน กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ทั้งสามรูป พุทธมามกะที่โยมเป็นตัวแทนนะเจ้าคะ ว่าท่านเดินทางมาไกลจากวัดพระสิงห์ UK มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันของงานวัดป่าเทศรังสี นะคะ เหมือนวัดพี่วัดน้องนะคะ เห็นไหมคะ พระท่านก็มีพี่มีน้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อ่ะ สำหรับท่านที่รับเหรียญไปแล้วนะคะ แหม มีการแบบแอบดูกันหรือเปล่าคะ เหรียญใหญ่เหรียญเล็ก ใครได้เหรียญปอนด์ ใครได้ กราบขอบพระคุณโยมพี่ดาว อ่ะ สาธุกับโยมพี่ดาวกันดังๆ หน่อยค่ะ สาธุ เก็บอีกนะคะพี่ดาว จากวันนี้เป็นต้นไปเก็บเอามาอีกนะคะ เป็นไอเดียที่ดีมาก ใครอยากเก็บเหรียญเงินไว้ที่บ้านนะคะ เอามาร่วมใส่กล่องให้หลวงพ่อเลยเนี่ย เอาไว้แจก จะได้มั่ง จะได้มี จะได้ต่อยอด รวยเฮงเฮงเฮงกันต่อไป ชีวิตไม่สิ้นนะคะ ต้องดิ้นรนทำคุณงามความดี ทั้งพูดดี คิดดี ทำดีนะคะ แล้วชีวิตเราจะดีเอง ถ้าวันนี้ดี พรุ่งนี้ก็ต้องดีแน่ๆ ค่ะ นะคะ เอา ใครยังไม่ได้คะ เชิญเลยค่ะ อ่ะ เจ้าภาพต้นกฐินค่ะ มาถือต้นกฐินตรงนี้ แล้วอยู่แถวตรงนี้หน่อยค่ะ แล้วหันหน้าออกจากเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกัน ตากล้องกิตติมศักดิ์โยมพี่หมูซูซี่ค่ะ ขอบคุณน้องเบิ้มมาก เห็นเหตุการณ์ทันเหตุการณ์ ขยับโต๊ะออกเลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ กว่าทุกท่านจะเดินทางกันมาไกลแสนไกล ตากล้องประจำที่เลยนะคะ สำหรับท่านอื่นๆ ก็ถือต้นกฐินของท่านเลยนะคะ มาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลย เพราะภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ออกสู่ทั่วโลก ทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสายวัดป่าเทศรังสี บาเทิลออนซี